ครับสวัสดีครับมาพบกับผมหมอญะฮ์ชัดเจนจากเพจถอดครุยลุยสวนนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมหมอญะฮ์ชัดเจนได้ลงมือปลูก แล้วก็ทำทุเรียน แปลงตนเองนะครับเป็นแปลงแรกที่ ภาคภูมิใจนะครับว่า ผมก็สามารถมีสวนทุเรียนเองได้นะครับ ชีวิตลูกจ้างครับกว่าจะเก็บเงินเก็บทองซื้อที่ดินทำแปลงทุเรียนได้สักแปลงเนี่ย ก็อายุล่วงมาเกือบเกษียณนะครับดีใจมากนะครับปลูกได้เก้าสิบห้าต้นเป็นพันหมอนทอง ดีใจน้ำตาไหลพรากเลยครับ บากบั่นแคะกระปุกทุบออมสินนะครับมาปลูกทุเรียน ทุเรียนแปลงที่ผมปลูกนะครับ ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบไปนะครับผมไม่มีการบังแดดนะทำสแลนบังแดดบังลม ผมปลูกข้าวโพดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับปลูกข้าวโพดไประยะแรกหนอนเจาะยอดข้าวโพดเกือบหมด ก็จัดการได้ทันท่วงทีนะครับลงทุน สามพันห้าร้อย ขายข้าวโพดได้ หกพันห้าร้อย ก็มีกำไรนะครับ หักค่าลงค่าแรงแล้วก็เหลือ เชียงชุนสักขวดนะมั้ง <laughs> นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับทุเรียนของผมปีนี้นะครับก็คิดว่าเหมือนกับพี่น้องชาวสวนทั่วๆไปที่ปลูกทุเรียนกันนะฮะนั่นก็คือสภาพอากาศ ที่ร้อนแรงไม่มีฝนนะครับ ผมอยู่ริมเขื่อน แม่ประจันนะครับปีนี้น้ำในเขื่อนแห้ง ไม่พอรดทุเรียนเหมือนกันนะครับต้องตั้งปั๊มขุด นะครับลงไปในลำห้วยให้ลึกเพื่อให้น้ำมันตกแอ่งแล้วก็ดูดขึ้นมาใช้นะครับก็ทำทุกอย่างเหมือนกันนะครับปีนี้ หกมกราคมหกหกนะครับวันนี้เป็นหก มิถุนาหกหกนะครับผมหมอญะฮ์ก็ จะมาถ่ายให้ดูนะครับ ทุเรียนที่ต้องเรียกว่าอดทนนะครับตากแดด สี่เดือนห้าเดือนเต็ม นะครับ ผมไม่เคยให้ปุ๋ยเคมีเพราะ รู้อยู่แล้วว่าปีนี้มันร้อนแรงจัดผมจะไม่ส่งเสริมให้มันมีการแตกใบอ่อน ให้เขาแตกใบอ่อนอย่างธรรมชาติแล้วก็กินปุ๋ยที่เหลืออยู่ในถุงก่อน จนกว่านะครับจนกว่าจะมีฝน นะครับ ปลายเดือนพฤษภา เมื่อวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับมีฝนตกเข้ามา ตกมาอย่างเยอะตกขณะที่อึ่งอ่างออกมาร้องอึ่งอ่างอึ่งอ่างเลยนะครับงั้น วันนี้ผมก็จะใส่ปุ๋ยให้กับทุเรียนนะครับเป็นจังหวะแรกที่ผมจะใส่ปุ๋ยหลังจากไม่ใส่มาเลยนะครับ ก็คาดว่าหลังจากนี้ไปน้ำนะครับเราก็มีมากพอที่จะรดกับทุเรียน แล้วก็ อากาศความร้อนนะครับก็คงจะเริ่มลดลงนะครับ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้ทุเรียนปลูกใหม่มีการแตกใบอ่อนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับที่ผ่านมาผมไม่ให้แตก ไม่ใส่ปุ๋ยเพราะ ทุเรียนที่มีใบอ่อนนะครับระยะใบอ่อนต้องการน้ำเยอะมากๆถ้าน้ำเราไม่พอมันแห้งตายนะครับเรื่องนี้ฝากเอาไว้สำหรับคนปลูกทุเรียนใหม่อย่าคิดว่าทุเรียนที่กำลังแตกใบอ่อนนะครับไม่ต้องใช้น้ำหรือใช้น้ำน้อยเข้าใจผิดนะครับ ทุเรียนกำลังแตกใบอ่อนกำลังเป็นฝักดาบกำลังจะคลี่ก่อนเพสลากทุเรียนต้องการน้ำเยอะมากๆในการที่จะทำให้ใบอ่อนสมบูรณ์นะครับนี่คือเทคนิคแรก ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ปลูกทุเรียนใหม่ แล้วผมจะเล่า การปลูกทุเรียนแปลงนี้นะครับที่เป็นแปลงหมอยะชัดเจนเก้าสิบห้าต้น ผ่านทางช่อง YouTube ถอดครุยลุยสวนผ่านทางเพจถอดครุยลุยสวนอย่างต่อเนื่องเพื่อทำความเข้าใจเพื่อที่จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ครับ จากที่ได้ฟังคำบรรยายไปแล้วนะครับถึงทุเรียน ของหมอยะนะครับที่มี การปลูกใหม่ แปลงนี้นะครับที่ผมหมอยะ ได้เล่าให้ฟังว่าปลูกไปเมื่อวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้คือหกมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบหกเช่นเดียวกันนะครับ เดิมทีแปลงนี้นะครับ เมื่อปลูกแล้วผมหมอยะก็จะมีการปลูกข้าวโพดเนี่ย สภาพข้าวโพดนะครับ ต้นที่เขาตัดไปเลี้ยงงัวแล้วก็ตัดไปนะครับที่เหลือก็ ยังเห็นร่องรอยนะครับ เสร็จแล้วทุเรียนก็มีการแตกใบอ่อนพร้อมกับทิ้งใบเก่านะครับ ทิ้งใบใบเก่าบางส่วนที่มาพร้อมกันในถุงนะครับ ตอนนี้ก็แตกจะเห็นว่ามีการแตกเสมอ ใบของผมชุดนี้ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ผมหมอยะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรให้กับต้นทุเรียนชุดนี้กินเลยนะครับ เจตนาก็คือแกล้งแกล้งต้นทุเรียนเนี่ยให้ทุเรียนกินอาหารในถุงให้หมดนะครับ หลังจากนี้ก็เข้าสู่กระบวนการที่จะเริ่มดูแลบำรุงนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมายะทำนะครับอยากจะให้ดูกันตรงนี้นะครับเนื่องด้วย เจ้าของนะครับคุณยายสายสมรนะครับ มีการ เป็นคนที่ชอบปลูก นะต้องบอกว่าคุณยายเนี่ยเป็นคนชอบปลูก ต้นไม้นะครับก็ ปลูกฟักทอง นะครับนี่ให้เห็นฟักทองนะครับ ก็ทำการปลูกฟักทองมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ทุกเต้านะครับฟักทองกำลังงอกกำลังเลื้อยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ฟักทองชุดนี้ของผมหมอยะน่าจะมีราคา เนื่องจากว่า เนื่องจากว่า สภาพแห้งแล้งทั่วไปนะครับ ยังไม่สามารถปลูกผักอะไรกันได้นะครับ แต่ว่าของผมหมอยะเนี่ยผมมีน้ำนะครับน้ำก็ไม่ค่อยแรงแล้วครับหมุนตามใจฉันละฟิตฟัดฟิตฟัดไปเรื่อยนะครับ แค่แค่พอความชื้นเนาะ ก็ให้ต้นทุเรียนได้กินกันนะนี่ก็ปลูกฟักทอง ทุเรียนหก ต้องบอกว่าทุเรียนสี่เดือน มกราจนถึง วันวันนี้มิถุนาวันที่หกมิถุนายนนะครับสภาพเป็นอย่างนี้ใบไม่ใหญ่ไม่อะไรนะครับ ผมไม่ทำใบใบใหญ่หน้าแล้งเพราะว่าเพลี้ยไฟเยอะนะครับ นั้นทุเรียนที่ออกมาถ้าใบไม่ไม่แข็งแรงไม่ต้านเนี่ยเพลี้ยไฟก็ดูดกินก็เสียหายนะ ก็ฝากไว้นะครับฝากติดตามนะครับสำหรับแปลงทุเรียนแปลงนี้ของผมหมอยะชัดเจนเก้าสิบห้าต้นก็จะถ่ายทอดให้ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับแต่เห็นว่าบนเต้านี่ได้ความชื้นนะครับ หญ้าขึ้นเขียวแต่ว่าตรงทางเดิน หญ้าเหี่ยวนะครับ อันนี้คือสภาพ ปีนี้ที่มันแห้งแล้งนะครับไม่ค่อยมีฝนหญ้าก็ไม่ค่อยจะขึ้นยกเว้นที่มีน้ำ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ฟักทองเนี่ย ให้มาดูใกล้ๆนะครับ ผมหมอยะก็มีการใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยตัวนี้เรียกว่าปุ๋ยจับเงินนะครับเม็ดยังอยู่เนาะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอินทรีย์แท้มีซิลิก้าผสม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ดู ก็ ให้เขากินก้อมแก้มก้อมแก้มไปก่อน เดี๋ยวพอฟักทองเริ่มเลื้อยนะครับ ก็มีการจัดเถาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ เริ่มที่จะให้ปุ๋ยเคมี ทุเรียนโตทางสูงนะครับฟักทองโตเลื้อยทางลาดนะครับก็ อยู่รวมกันได้ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการปลูกทุเรียนใหม่ เทคนิคง่ายๆนะครับ แกล้งผมเรียกว่าแกล้งทุเรียนให้อดปุ๋ย เขาจะได้เอาเดิน นะครับออกรากแทงออกมาหากิน กับปุ๋ยใหม่หรือกับดินใหม่ได้นั้นทรงพุ่มเขาก็จะมีโอกาสแทงแล้วขยายมากขึ้น จริงไม่จริงเดี๋ยวมาดูกันนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับเพจผมหมอยะชัดเจนถอดครุยลุยสวนครับ สวัสดีครับ